ฮัลโหล
อยู่ไหน
อาร์ตี้จะถึงแล้วเนี่ยรอแป๊บนึง
นี่เป็นแผนคุณแม่ใช่ไหม
แผนของแม่อะไรบ้า นี่อาร์ตี้จะถึงแล้วเนี่ย
อาร์ตี้ ถ้าอีก5 นาทีแกมาไม่ถึงเนี่ยพี่กลับแล้วนะ แกก็รู้ว่าพี่ไม่ชอบอะไรแบบนี้
แม่ อาร์ตี้ว่าเนี่ยอาร์ตี้ต้องออกไปแล้วไม่งั้นพี่เทมจับได้
ไม่จับได้ยังไงพวกเราทำทุกอย่างเนียนๆออกจะตาย
เนียนเหรอแม่
นี่คุณ เลิกยุ่งกับเพื่อนฉันซะ
นี่คุณตามผมมาเหรอ
จะบ้าเหรอฉันจะตามคุณมาทำไม
ก็คุณเดินตามผมมาไม่ใช่เหรอครับ
ฉันแค่จะมาบอกให้คุณเลิกยุ่งกับเพื่อนฉัน
ใครครับ
ก็คนที่คุณนั่งกินข้าวอยู่ด้วยนี่ไง
อ๋อ ดีจังเลยนะครับเนี่ย ชีวิตผมมีคุณแม่คอยมาจัดแจงไม่ให้คบหาใคร แล้วก็มีคุณคอยมาห้ามไม่ให้ผมคบกับใครด้วย ว้าว มีแต่คนดีๆรอบตัวนะครับเนี่ย
ฉันไม่สนหรอกนะว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง ฉันสนแค่ว่าคุณน่ะต้องเลิกยุ่งกับเพื่อนฉันเพราะว่าเพื่อนฉันเนี่ยเป็นคนดีเกินกว่าที่จะมาคบกับคนอย่างคุณ
โอเคครับ ผมรู้แล้วผมจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี
เข้าใจก็ดี เพราะฉะนั้นคุณน่ะ เลิกยุ่งกับเพื่อนฉันซะ เฮ้ยอะไรของคุณน่ะ
ผมว่าคุณต้องไปเจอเพื่อนคุณหน่อยนะครับ
ให้ไม่เอาไม่ไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้
หนึ่ง แกมาที่นี่ได้ไงอะ นี่มันอะไรกันคะ
ก็ผมเห็นอาร์ตี้ชวนเพื่อนมาครับผมก็เลยพาแฟนผมมาเหมือนกัน
แฟน
อย่าเขินสิครับ ชอบเป็นแบบนี้แหละครับอยู่ต่อหน้าคนอื่นแล้วก็ปากแข็งทุกทีเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แม่ พี่เทมพาผู้หญิงที่ไหนมาก็ไม่รู้อะ แม่ ตายแล้ว ก็บอกว่าอย่าไปยุ่งไง
นี่มันอะไรกันเนี่ยเทม ลูกพาหนูหนึ่งมาด้วยได้ยังไงเนี่ย
ผมกล่าวไว้แล้วเชียวว่าถ้าคุณแม่เห็นเนี่ยต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้แน่ๆ
แปลว่า ลูกตั้งใจจะแกล้งแม่เหรอ
ผมไม่ได้แกล้งครับคุณแม่ แต่ไหนๆคุณแม่ก็เห็นแล้วเนี่ย งั้นผมขอบอกตามตรงเลยนะครับ ตอนนี้ผมกับหนึ่งเราคบกันอยู่ครับ
ไม่จริง ก็ ลูกเพิ่งจะรู้จักกับหนูหนึ่งเขาเมื่อไม่กี่วันมานี่เองนี่
คุณอาคะ เดี๋ยวนี้คนจะคบกันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แชทก็มี FaceTime ก็มี ก็ไม่แปลกนี่คะที่เรื่องของเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้
แม่ จริงเหรอพี่เทมถ้าพี่เทมมีแฟนอะอย่างน้อยอาร์ตี้ก็ต้องรู้
บอกแกเรื่องก็ถึงแม่หมดสิ
Oh baby เชื่อฉันเถอะว่าเธอน่ะเกิดมาเป็นของฉันไม่รักเธอได้ยังไงก็เราน่ะเกิดมาเพื่อรักกัน